Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe.
Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā.
ขั้นตอนการปฏิบัติ อานาปานสติ พระราชวรมุนี 2556 ได้อธิบายขั้นตอนของการปฏิบัติอานาปานสติตามรูปแบบขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่ 1 เตรียมท่านั่งฝึกสมาธิ ควรนั่งทัดขัดสมาธิเท้าขวาทับบนเท้าซ้าย เอามือซ้ายวางบนหน้าตักเท้าขวาแล้วเอามือข้างขวาทับบนมือซ้าย นั่งตัวตรงปล่อยวางความรู้สึกนึกคิดให้ว่าง ขั้นตอนที่ 2 เริ่มการฝึกสมาธิ โดยกำหนดลมหายใจดังนี้ ภาวนาว่า พุท เมื่อหายใจเข้าและ โธ เมื่อหายใจออกจนจิตสงบโดยใช้เวลา 10 นาที ขั้นตอนที่ 3 กำหนดลมหายใจแบบการนับมีสองขั้นตอน โดยใช้เวลา 10 นาที ช่วงแรกให้นับช้าๆ อย่านับต่ำกว่า 5 แต่อย่าให้เกิน 10 และให้เลขเรียงตามลำดับ ให้นับที่ลมหายใจเข้าและออกอย่างสบายๆ คือลมออกว่า 1 ลมเข้าว่า 1 ลมออกว่า 2 ลมเข้าว่า 2 อย่างนี้ ไปเรื่อยๆ จนถึง 5 แล้วตั้งต้นใหม่เพิ่มทีละคู่ไปจนครบ 10 คู่แล้วกลับไปย้อนที่ 5 คู่ใหม่จนถึง 10 คู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ช่วง 2 ให้นับแบบเร็ว คือเมื่อลมหายใจเข้าออกปรากฏแก่ใจแล้วก็ให้เลิกนับช้าเปลี่ยนเป็นนับเร็ว ไม่ต้องคำนึงถึงลมหายใจเข้าหรือออก แต่ลมที่มาถึงช่องจมูกนับเร็วๆ จาก 1 ถึง 5 แล้วขึ้นต้นนับใหม่ 1 ถึง 6 แล้วเพิ่มขึ้นไปทีละ 1 จนถึง 10 แล้วเริ่ม 1 ถึง 5 ใหม่อีกครั้งจนจิตใจแน่วแน่ ขั้นตอนที่ 4 การติดตามลมหายใจโดยใช้สติตามลมอยู่ตรงจุดที่ลมกระทบจนจิตใจสงบใช้เวลา 10 นาที ขั้นตอนที่ 5 สรุปผลการฝึกในครั้งนี้ โดยนำวิธีการกำหนดลมหายใจตามที่ได้รับการฝึกไปใช้ ปฏาจารา พระสาวิการูปหนึ่งเป็นธิดาของเศรษฐีในกรุงสาวัตถี เป็นหญิงรูปร่างงดงาม และได้รับการเลี้ยงดูอย่างดี ครั้นนางมีอายุได้ 16 ปี ได้หลงรักชายคนใช้ในบ้านของตนเอง ต่อมาบิดามารดาได้จัดเตรียมหาชายหนุ่มในชนชั้นเดียวกันมาแต่งงานด้วย นางจึงได้นัดแนะให้ชายคนใช้พาหนีแล้วไปสร้างบ้านเรือนอยู่อาศัยในชนบทอันทุรกันดารแห่งหนึ่ง ชีวิตเริ่มแรกของนางปฏาจารามีความสุขมาก เพราะได้อยู่ใกล้ชิดกับชายคนรัก เวลาผ่านไปไม่นานนางปฏาจาราตั้งครรภ์ ครั้นถึงเวลาใกล้คลอดนางมีความกังวลใจ เพราะไม่มีบิดามารดาและญาติอยู่ใกล้ชิด นางจึงขอร้องให้สามีพากลับไปหาบิดามารดา สามีปฏิเสธคำขอร้อง เพราะกลัวเกรงบิดามารดาของนางจะเอาโทษ นางจึงตัดสินใจหนีออกจากบ้านเพียงลำพัง นางได้คลอดบุตรคนแรกในระหว่างทาง เมื่อสามีตามไปพบเขาได้ชี้แจงเหตุผลต่างๆ จนพานางกลับบ้านสำเร็จ เวลาต่อมา นางได้ตั้งครรภ์อีกเป็นครั้งที่สอง และได้ขอร้องสามีเหมือนครั้งก่อน แต่สามีปฏิเสธคำขอร้องเช่นนั้นอีก นางจึงพาบุตรน้อยผู้กำลังหัดเดินหนีออกจากบ้าน ในระหว่างทางนางปวดท้องอย่างรุนแรง เพราะกำลังจะคลอดบุตร ฝนได้ตกลงมาอย่างหนัก สามีตามไปพบนางดิ้นทุรนทุรายอยู่ท่ามกลางสายฝน จึงไปตัดไม้เพื่อนำมาทำที่กำบังฝนชั่วคราว แต่เขาถูกงูพิษกัดถึงแก่ความตาย นางปฏาจาราคลอดบุตรด้วยความยากลำบากแล้วนางอุ้มทารกและจูงบุตรน้อยตามไปพบศพสามีจึงมีความเศร้าโศกเสียใจมาก นางตัดสินใจจะพาบุตรไปหาบิดามารดาในเมือง เมื่อนางมาถึงลำธารใหญ่ที่น้ำกำลังไหลเชี่ยวนางไม่อาจจะพาบุตรข้ามน้ำพร้อมกันได้ จึงให้บุตรคนโตยืนรอที่ฝั่งข้างหนึ่งแล้วอุ้มทารกแรกเกิดเดินข้ามน้ำไปอีกฝั่งหนึ่งและวางทารกน้อยไว้ที่อันเหมาะสม ขณะเดินข้ามน้ำมาถึงกลางน้ำเพื่อรับบุตรคนโต นางเห็นเหยี่ยวตัวหนึ่งกำลังบินโฉบลงเพื่อจิกทารก เพราะมันเข้าใจว่าเป็นก้อนเนื้อ นางจึงยกมือขึ้นไล่เหยี่ยว แต่ไม่อาจช่วยชีวิตทารกน้อยได้ เพราะเหยี่ยวมองไม่เห็นนางที่ขับไล่ จึงเฉี่ยวทารกน้อยของนางไป เมื่อบุตรคนโตมองเห็นนางยกมือขึ้นทั้งสองข้างก็เข้าใจว่ามารดาเรียกตน จึงก้าวลงสู่แม่น้ำอันเชี่ยว และถูกน้ำพัดพาหายไป นางปฏาจาราได้สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างในเวลาใกล้กันแต่นางยังตั้งสติได้ นางเดินร้องไห้เข้าไปสู่เมืองสาวัตถี และได้ทราบข่าวจากชาวเมืองคนหนึ่งในระหว่างทางว่า ลมและฝนได้พัดเรือนบิดามารดาของนางพังทลายและเจ้าของบ้านก็ตายไปด้วย ครั้นเมื่อนางทราบเช่นนี้ก็ไม่อาจตั้งสติได้นางสลัดผ้านุ่งทิ้งแล้ววิ่งบ่นเพ้อด้วยร่างกายอันเปลือยเปล่า เข้าไปวัดพระเชตวันมหาวิหาร ขณะที่พระพุทธเจ้ากำลังทรงแสดงธรรมอยู่ท่ามกลางประชาชนเห็นนางแล้วร้องบอกกันว่าคนบ้าอย่าให้เข้ามา พระพุทธองค์ตรัสว่าปล่อยให้นางเข้ามาเถิด แล้วตรัสเรียกเตือนสติ นางกลับมาได้สติเกิดความละอายนั่งลง ใครคนหนึ่งในที่ประชุมนั้นโยนผ้าให้นางนุ่งห่ม พระองค์ทรงแสดงธรรมเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดกับนางโดยย่อว่า ปิยชนมีบุตรเป็นต้นไม่อาจเพื่อเป็นที่ต้านทาน เป็นที่พึ่ง หรือเป็นที่ป้องกันของผู้ไปสู่ปรโลกได้ เพราะฉะนั้นบุตรเหล่านั้นถึงมีอยู่ก็เชื่อว่าย่อมไม่มีทีเดียวส่วนบัณฑิตชำระศีลแล้วควรชำระทางที่ยังสัตว์ให้ถึงนิพพานของตนเท่านั้น เมื่อจะทรงแสดงธรรมได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า บุตรทั้งหลายไม่มีเพื่อต้านทาน บิดาก็ไม่มี ถึงพวกพ้องก็ไม่มี เมื่อบุคคลถูกความตายครอบงำ และความต้านทานในญาติทั้งหลายย่อมไม่มี บัณฑิตทราบอำนาจประโยชน์นั้นแล้วสำรวมในศีล พึงชำระทางไปพระนิพพานโดยเร็วทีเดียว ในการจบเทศนานางปฏาจาราเผากิเลสมีประมาณเท่าฝุ่นในแผ่นดินใหญ่แล้วตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล นางฟังพระธรรมเทศนาอันแสดงถึงความไม่เที่ยงแท้ของสรรพสิ่ง พิจารณาไปตามพระธรรมเทศนานั้นแล้วได้บรรลุโสดาปัตติผล และทูลขออุปสมบท พระองค์จึงทรงอนุญาตให้นางบวชในสำนักนางภิกษุณี